ค่ะ สวัสดีค่ะ จากร้าน M Japan สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ตอนนี้ก็อยู่กับทิปนะคะที่ประเทศไทยนะคะ ที่หน้าร้านที่วังสามหมออุดรธานีค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จะมารีวิวนะคะ การใช้งานนะคะรถก่อนส่งลูกค้านะคะ ตัวนี้นะคะเป็น Land Hope สองศูนย์ห้า นะคะ ลูกค้าก็จองมาจากญี่ปุ่นนะคะ อันนี้เช็คสภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาลองสตาร์ทเครื่องก่อนล้างทำความสะอาดให้นะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง โอเค ตัวนี้ระบบไฟนะคะ ไฟเลี้ยวใช้ได้ปกตินะคะ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ระบบแตรนะคะ ไฟสูงไฟต่ำ ตัวนี้นะคะรถรถสภาพ รถสีเดิมนะคะ หน้าร้านก็จะอยู่ติดถนนใหญ่แบบนี้เลยนะคะ เป็นถนนบางสามหมอวาริชภูมิค่ะ ตัวนี้จะเป็นไฮดรอลิกธรรมดานะคะ เดี๋ยวพาไปปั่นพีดีโอเข้าพีดีโอให้ชมกัน โอเค
ไอจี
อันนี้หนึ่งนะคะ สอง สาม
โอเค
ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ หากสนใจสินค้าอื่นๆนะคะ ฝากติดตามทางร้านนะคะ ทุกช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางเพจ Facebook เองนะคะ หรือว่าทาง YouTube TikTok นะคะชื่อเดียวกันเลยค่ะ M Japan สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ เดี๋ยวทิพย์ก็จะมาอัปเดตนะคะ รถให้ชมกัน ก็มีรถเข้าใหม่หลายคันนะคะ ช่วงนี้ก็กำลังทำร้านก็ร้านเปิดปกตินะคะ เปิดปกติทุกวัน แต่ว่าช่วงนี้อาจจะยังไม่เป็นระเบียบนิดนึงค่ะ เพราะว่าเราอยู่ในช่วงก่อสร้างนะคะ ก็เข้ามาร้านเดียวกันทั้งสองร้านเลยนะคะ ฝากติดตามร้านไว้ด้วยค่ะ ก็ศูนย์แปด ศูนย์เก้าแปด สี่หกแปด เจ็ดเก้าห้าเก้า นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ